วันนี้น้องออกไข่อีกแล้วจ้ะ พามาดูน้องออกไข่ มีตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กน่ารักไหม นี่ นี่ น้องตัวเล็กๆจ้ะ ออกไข่ ออกหลายตัวนะ น้องออกหลายตัวเลยจ้ะ ขนนุ่มๆ นุ่มมากเลย สะอาดนะ <laughs> ขนนุ่มๆ ไหนดูสิลูก เดี๋ยวเพิ่งสิ เดี๋ยวแม่เอาไข่มาแช่น้ำนิดนึง แช่น้ำก่อน ให้มันคลายร้อน อากาศร้อน อากาศร้อนนะ ไหนดูดิ เสียมั้งเปล่าเนี่ย เสียงดัง ร้องอยู่แถวนี้ เฮ้ย ลงน้ำแล้ว จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ลงน้ำแล้ว จ้ะ ตัวไหน ตัวไหนกำลังจะออก ตัวนี้มั้ง นี่ยังไง นี่ไง จิ๊บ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  น้องน่ารัก ตัวใหญ่ จิ๊บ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  จ้า เป็ดที่เราเลี้ยงไว้ กำลังจะออกไข่ กำลังออกเลย ตัวเล็กๆก็หลายตัว แป๊บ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 